วันนี้ตะวันเดลี่ได้มาที่ร้านชูชาติซุปเปอร์โตนะครับ วันนี้ปรับปรุงใหม่ครับ เครื่องเขียนมีพร้อมนะฮะ วันนี้ ชูชาติพาแนะนำนะครับของ MG เครื่องเขียนนะครับได้มา
M&G
M&G นะครับ สวยมากครับ สวยมาก ครับ นี่แหละครับคือชูชาติซุปเปอร์โต มีทุกอย่าง อยากได้อะไรที่นี่มีหมดนะครับ จะเป็นเครื่องเขียน
เนี่ยขายได้หมดเลยอ่ะ
จะเป็นเครื่องเขียน
ขาย
จะเป็น
120อย่างเดียวจับราคาหนูขายได้หมดเลย
โอ้พูดไม่หมดนะครับ มากมายครับ
อันนี้
อ้าวปัดอัดวิดีโออยู่ก็ไม่บอกหนู
ไม่เป็นไร เนี่ยครับ จาก M&G มาจัดให้นะฮะ พิเศษให้กับร้านชูชาติซุปเปอร์โตนะครับ ทุกอย่างมีหมดนะฮะเครื่องเขียนอยากได้เครื่องเขียนอะไรก็มาที่นี่ได้เลย
เธอต้องเอาราคามาปิด
ครับ
อันนี้ก็เพิ่งเสร็จวันนี้
เนี่ยครับบริหารงานโดย กัสมนกัสอะไรวะ
กลับมา
กัสมา
กัสมานะครับผู้จัดการใหญ่นะครับของชูชาติซุปเปอร์โต อ่ะพานำหน่อยนำเรื่อยๆ นี่นะครับอันนี้ หมายอธิบายไม่ถูกมันเยอะอ่ะมันเยอะครับมันเยอะมากนะฮะทุกอย่างเยอะมาก ครับ
จะไปโซนไหนอ่ะ
โอ้เยอะเนี่ยฮะมาแล้วไม่ผิดหวังครับอยากได้อะไร ของเด็กเล่น gift shop นะครับเครื่องเขียน เครื่องมือต่างๆนะครับมีหมดนะครับ เครื่องมือช่าง ราคา 20 บาท ครับ เครื่องครัวนะครับ
เรื่องของกินก็มีครับ
ของกินก็มีตุ๊กตานะครับเดี๋ยววันวาเลนไทน์แล้วจะถึงแล้ว นะครับตุ๊กตาตัวละ20 บาทนะครับ สวยมากครับนี่ครับ
มา
นี่นะครับ
จัดรอไว้
เครื่องครัวนะครับ น้ำมันพืช เกลือทุกอย่าง ที่นี่ที่เดียวนะฮะในย่าน ติดถนนสุขุมวิท นะครับ
ยัง เพิ่งยังไม่2 ทุ่มเลย
เปิดตั้งแต่เวลา
2 ทุ่มมาไหม จ้ะ สบู่ยาสีฟันอะไรเงี้ย
ครับเปิดแต่เวลา2 โมงนะครับ2 โมงเช้า
ปิด2 ทุ่ม
ปิด2 ทุ่มนะครับ นี่มีหมดครับ ราคา ไม่ต้องถามถึงนะครับราคา
น้ำมันพืช
อย่างชูชาติที่ สโตร์ซูเปอร์ตัวราคาไม่แพงครับ มีหมดครับ น้ำมันพวกน้ำมันพืช โอ้กว้างใหญ่ครับเนื้อที่ กว้างใหญ่นะครับ สุดลูกหูลูกตาครับเนื้อที่ กาแฟ นะครับมีทุกอย่าง สมกับคำว่าซุปเปอร์สโตร์จริงๆครับ นี่ครับวันนี้ผมเดินกับ ชูชาติซุปเปอร์โตนะครับ นักธุรกิจไฟแรง ครับ มาสิครับ มาเดินชม
มาช่วยกันอุดหนุน
อุดหนุนกันนะครับมีทุกอย่างมาไม่ผิดหวังอยากได้อะไรมีหมดที่นี่ ครับ ทุกอย่างมีคุณภาพของทุกอย่างมีคุณภาพ ครับนี่คนนี้ก็คือชูชาติซุปเปอร์โต เดินชม ครับ
<laughs>
เนี่ยครับพวกน้ำหงน้ำหอมพวก
เดี๋ยวเราจะปรับใหม่ไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับฟังเสียงนะจะปรับไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ครับ
ของอะไรนะวันวาเลนไทน์
นี่วา